ที่เราได้พูดถึงว่า อย่างเมื่อเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเกินว่า นะ เรานั้น ขึ้นมาก็มีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันเนาะ ก็อย่างว่า นี่แหละ ในเรื่องราวต่างๆ หน้าที่ของคนเรานั้นแตกต่างกันไป ก็นี่แหละเพราะว่าฝนตกฟ้าร้อง แล้วก็ทำให้ น้ำท่วมเป็นอัคคีภัย เป็นวาตภัย เป็นอุทกภัย นั่นคือภัยธรรมชาติ เราจะไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็ตอนนี้ก็พี่น้องชาวทางเชียงรายจังหวัดน่านเราดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็น้ำท่วม นี่แหละคือการที่เขาได้เตรียม ทางผู้นำเขาเตรียม ถุงยังชีพเพื่อที่จะไปมอบให้ กับผู้ประสบอุทกภัย เป็นการ ช่วยเหลือในเบื้องต้น หลักแล้วก็ เรานั้นน่ะ ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ นี่แหละพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะ เหมือนทุกครั้งที่เราได้เคยสนทนาธรรมนี่แหละ ว่า สิ่งที่เราพูดถึงเมื่อแต่ก่อนที่เราเราว่าเป็นสิ่งสมมตินั่นแหละ ทำไมคนเรานั้นน่ะเรายังสงสัยว่าทำไมคนเรา ถึงแก่ แต่ก่อนยังยังเป็นเด็กอยู่เลยยังเป็นหนุ่มอยู่เลย เพราะว่าวันเวลานั้นน่ะเรา เราเป็นคนตั้งขึ้นเฉยๆนะวันอังคารวันจันทร์ <laughs> แล้วแล้วคุณโยมคุณโยมคิดว่าใครเป็นคนตั้งก่อนนะ เออนี่แหละประวัติเรายังไม่รู้เลยนะ เออ เราลองจะจะลองศึกษาดูว่า ใครเป็นคนตั้งวันเดือนปี เวลาเนี่ยมีสิบสองชั่วโมงกลางวันเนี่ยสิบสองชั่วโมงกลางคืนรวมแล้วเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะ แล้วปีหนึ่งปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย นะ จะเป็นสามร้อยหกสิบหกวัน บางปีมันมีเดือน เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้า อีกหนึ่งวันมันก็เลยเป็นสามร้อยหกสิบห้ากับสามร้อยหกวัน อันนี้จริงนะใช่ไหมคุณโยม คุณโยมสังเกตไหมว่าเดือนกุมภาพันธ์ไอ้เขาเรียกว่ายี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ใครเกิดยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยจะฉลองวันเกิดนี่น้อยมาก เออ <laughs> เออใช่ไหม นั่นแหละคือ เป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งก็แสดงว่า ถ้าเรารู้จักใช้เงิน การทำบุญทำกุศล เพื่ออะไรเพื่อความดีนี่แหละเพื่อความสุขทางใจของเราเนี่ยถ้าเราทำสิ่งไหนแล้วทำให้มีความสุขทางใจของเราเนี่ย นะ สิ่งนั้นน่ะ มักจะมีค่าเสมอ นะ ไม่ว่าเราจะทำกับอะไรก็แล้วแต่ เอาพูดพูดง่ายๆคือเราเห็นฝูงมดเดินมาเนี่ยเราเอาเอาเม็ดข้าวเม็ดหนึ่งไปวางไว้ ให้ฝูงมด คุณโยมเนี่ยเห็นมดกินแล้วก็ แทะนะ ถ้าเราไม่ไปเดินเหยียบเขาเนี่ยมดอ่ะ เขาก็ไม่กัดเรา ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยปาณาติบาตอย่างที่เราบอก ถ้าไม่เราเราไม่ทำร้ายเขาก่อนเขาก็ไม่ทำร้ายเรา นะ นี่แหละ ในเรื่องเราทำง่ายๆเพราะว่าศีล แปลว่าปกติ ศีลหมายถึงหรือคือ ข้อกำหนดหรือข้อบังคับนั่นแหละให้เราปฏิบัติตามเฉยๆไม่ใช่กฎหมาย เออกมคือกฎหมายคือมนุษย์บัญญัติขึ้นเพื่อ ควบคุมความประพฤติของ บุคคลหรือกลุ่มชน นั้นๆหรือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า law L A W หรือ W ที่เขาเรียกกัน อ่านั่นแหละอ่านว่า law เนี่ย ซึ่งแปลว่ากฎหมายเนี่ย นะ นั่นแหละคือเป็นตัว บังคับนะไม่ให้ทำผิดกฎหมายแต่ศีลเป็นข้อกำหนดให้ประพฤติปฏิบัติ คนละเรื่องกัน บอกง่ายๆผู้ใดเฮ็ดผู้ใดผู้นั้นก็ได้เหมือนกับ ทุกท่านไป สวดมนต์ ทำวัดจำศีลภาวนาในวันพระช่วงเข้าพรรษา